เนี่ยซุ่มเนี่ย แล้วว่าแล้วว่ามันออกคักกว่าเลขตัวนี้ว่า
ยี่สิบตัว
ยี่สิบคนยี่สิบหาสองหรือสิบห้าคนสิบห้า แต่ถืออยู่เห็นมาเลย หาสองสิบห้าตัว
คือหาสองสองหาเต้
อืม ยี่สิบคูณยี่สิบ
โอ้ยถือข้ออันหาหาตีวันหนึ่งอัน
หาหาพร้อม ถึงลอตเตอรี่
คนโศกคนหมา
เจอแล้ว
ซื้อตัวไหน
เจ็ดเก้าเจ็ด ศูนย์หกหกศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดแล้วเลขชุดบัตรเนี่ย เป็นชุดใส่เนาะเดี๋ยวหาก่อน
ซื้อในอันแอปเป๋าตังบ่จ้าโอ้ยโชคหมาน
นะซื้อลอตเตอรี่แล้วมันสิรวย
ซื้องวดแรกก็ปังเลยแม่นบ่จ้า
วันนี้เอาเลขเอาเลขนาบัตรเนี่ย ใบละแปดสิบบาทเจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งแปดสาม
โอ้เพิ่นใส่เลขหวยชุด
หวยสุด
ตัวใดอีกจ้ะมีจักตัวบ่ลุงสิ
นั่นละ
เจ็ดหนึ่งแปดสาม
งวดนี้เน้นตัวนี้เลยแม่นบ่จ้ะ
เอาตัวนู้นเนี่ยตัวนี้เล่นเนี่ย
เจ็ดเก้าเจ็ด
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสาม สิบหกมีนานี่เด้เจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งแปดสามมันหนึ่งเพิ่นได้ทั้ง
ใต้ตาราง
ทั้งอัน
ไปทั้งลอตเตอรี่
ไอ้ทั้งลอตเตอรี่
ลุงได้มาแต่ไสจ้ะงวดมื้อนึงคือถือทั้งล่างทั้งบนจ้ะ
นอนดวนกระท่อมท่ำใจ เพนนั้นมาแล้วหนึ่งแปดสาม
กระท่อมทำใจอยู่อยู่สวนบ่หรือจั่งใด
ไปหน้าไปหน้า
โอ้ไป
อยู่สวนหน้า
ไปไปปลูก ไว้แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหยังบ่จ้ะ
เลี้ยงป่าปลูกต้นหมอกต้นไม้ปลูกผักปลูกเมีย
ก็เลยไปนอนบ่จ้ะ
ไปนอนเฝ้า นอนเฝ้าน้องป่าอยู่กระท่อมท่ำใจ
เพิ่นก็เลยให้บ่จ้ะเลยได้
ก็เลยฝัน ไปหนึ่งแปดสาม
งวดนี้แม่นบ่จ้ะ
งวดเดี๋ยวละวันที่สิบหกสิมาเนี่ย
เพิ่นบอกอีกแล้วแม่นบ่จ้ะนี่
บอกอีกแล้วได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้สักวัน ยันเบิด
อืมจ้ะแต่ว่างวดบางหันก็ได้มองหันละแม่นบ่จ้ะเพิ่นบอก
ได้อยู่หันหลังว่าคนหนึ่งหัน
งวดนี้ก็ให้
หาหากับหาสอง
งวดนี้ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้นำเด้อพ่อลุงเด้อพ่อลุงไปอันนอนก็ไป
แล้วแต่บุญวาสนาไผมัน
เลขคุณตาพองเพิ่นให้ต่องวดเลยจ้ะ งวดที่แล้วก็ถูกหาสองหลาย เทิงหาหาจ้ะไปนอนอยู่ปลายนาเพิ่นว่าไปขุดสาเลี้ยงปลาปลูกผักเอามาขายตลอดละจ้ะ เพิ่นได้มาบอกงวดนี้เพิ่นก็มาบอกอีกต่องวดเลยจ้ะนี่ หนึ่งแปดสาม กับเก้าเจ็ดจ้ะที่เพิ่นจัดไว้เนาะจ้ะ ซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วล่ะเพิ่นว่า เอาสมาตรงกันก็เลขอัน รถพออุทิศแม่พิมพ์แต่น้อบาทนี้ เพิ่นนำกันเด้อจ้ะหาได้นำกันอีกงวดสิมานี่เนาะค่ะเนาะสิบหกมีนาคม สองห้าหกหกจ้ะ หนึ่งแปดสามตัดเอาเด้อค่ะคันชอบก็ได้ เก้าเจ็ดจ้ะ ไปนอนอยู่กับอันฝันมีผู้มาบอกเพิ่นนี่ล่ะจ้ะ เจ้าที่เทวดาอยู่หั่นละมีต้นไม้ใหญ่พร้อมจ้ะหม่องเพิ่นเฮ็ดกระท่อมปลายนานอนอยู่น่ะจ้ะเดี๋ยวถ้าเลขเข้างวดนี้แม่พิมพ์จะไปถ่ายทำมาแบ่งปันกันเบิ่งนำกันจ้ะเป็นตาอยู่คือหยังนี่นะขุดหนองปลาเลี้ยงปลาหลายปลูกผักปลูกหญ้ายามมื้อเช้าก็เอามาขายจ้ะ ให้มันมานำคุณตาผ่องเด้อค่ะงวดนี้ หนึ่งแปดสามเก้าเจ็ด จัดไว้อย่างคักละจ้ะ นี่ละจ้ะเลขคุณตาซื้องวดสิบหกมีนาคมสองห้าหกหกจ้ะ จัดไว้อย่างคักคุณตาวะ ยานมันหมดก่อนจ้ะ หาได้โชคได้ลาภอีก ไปนอนอยู่ไฮ่อยู่สวน เทวดาอยู่ต้นไม้ต้นหยังก็สิมาดลจิตดลใจ ให้ออกอีหลีอีกแล้วเพิ่นว่า ขอเพิ่นได้จ้ะ แม่พิมพ์ก็ให้กล้วยให้หยังพ่อลุงไปขออีกแน่เด้อพ่อลุงว่าซั่นดอก ขอมาบอกมาแบ่งปันน้องนุ่งแนงวด ก่อนนี่บ่ได้มาหา ไปลักซื้อผู้เดียวจ้ะ
ได้เรียกมา
งวดนี้มาหาให้ออกคือเก่าเด้อพ่อลุงเอ้ย
หาสองศูนย์ซื้อลอตเตอรี่ว่าได้แล้วมาซื้อตัวนี้
ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้นำกันทุกคนจ้ะ
มันออกเลขตุ้ม แต่ว่าแต่ว่ามันออกคักกว่าเลขตัวนี้มัน
ยี่สิบตัว
ยี่สิบคนยี่สิบหาสองหรือสิบห้าคนสิบห้า
แล้วถือจ้อย
แต่ถืออยู่เห็นมั้ยเลย หาสองสิบห้าตัว
หาสองสองหาเต้
อืม ยี่สิบคูณยี่สิบ เพราะนั้นมาแล้วหนึ่งแปดสาม นอนเฝ้าน้องปลาเจ้ากระท่อมท่ำใจ ผมก็เลยฝัน ไปหนึ่งแปดสาม
งวดนี้มันบ่จ้ะ
ตอรี่ไว้สักวัน ยันเบิด
อืมจ้ะ มันมานำคุณตาพองทุกคนเด้อค่ะ วันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกหกจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะสวัสดีค่ะ